มึงเฮ็ดหยังแม่ม
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่ง
เอาฝรั่งคืออีหยังเหรอ
บ่จักบ่ฝรั่งนี่นี่บ่จักฝรั่งบ่นี่นะ
บ่จักเด้กูบ่จัก
วะ อ๋อมาฟังบ่จักฝรั่งเถอะนี่นี่ฝรั่ง
บ่ฝรั่งคืออีหยัง กูก็จักแต่ฝรั่งอันพ่อใหญ่มากแหล้วฝรั่งเออ
บ่ จักพญามากนี่ล่ะบักมากไอ้มากของเจ้านั่นล่ะนี่ฝรั่ง
บักฝรั่งเนี่ย
เออ
ชื่อไอ้มาก
เออบักสีดาจ้า
โอ้ บักสีดา
จ้า
โอ้ บักสีดาบ้านเฮาเอิ้นบักสีดา
จ้า
โอ้บ้านบ้านประเทศอันนอกเอิ้นบักฝรั่ง
แมน
คนไทยก็เอิ้นฝรั่ง
เอิ้นตะข่อยนี่แหล้วหมู่ก็สิเอิ้นบ่
ก็เอิ้นเลยบักสีดาตัวคนไทย
เนาะ ฝรั่ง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 คือกัน
เออ คนคนอีสานว่าบักสีดาติ
จ้า
โอ้มึงหลังไอ้มาก
ลักลากไอ้มาก
ฝรั่งเด้
บ่แม่นไอ้มากหลานพ่อใหญ่หมดดิ
บ่
ว่า
กวานบ่ไอ้มากร้านพญมุด
บ่ ไอ้มากเฮียนเฮานี่ล่ะนี่ไอ้มากเฮียนเฮานี่ฝรั่งอยู่หน้าเฮา
โอ้ ปลูกเอง
จ้าปลูกเอง
บ่ได้ฉีดยา
บ่
สัมพอมันเป็นที่แม่งแม่งจักหน่อยฮะลุงหน่อย
แตงแตงแตง้
โอ เออ
ลูกค้ามาซื้อเด้อไปซื้อของสองเพจแม่ลูกทำกินได้จ้า
บักสีดาบ่ได้ฉีดยาค่ะพี่น้องปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ค่ะ ใส่ตั้งแต่อันขี้งัวขี้ควายค่ะพี่น้อง อ่าน เก็บมามื้อนี้ค่ะหาลงหน่วยกับแมง
ปลอดสารพิษค่ะปลอดสารพิษ
มันบ่ได้ฉีดยาปลอดสารค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อค่ะบัญชีสวัสดิ์มีจำนวนจำกัดค่ะพี่น้อง
พยาก็มาเอาแล้วนี่ก็ได้ด้วยแถมให้ฟรี
มาเอาเยอะนี่เลยค่ะมีจำนวนจำกัดอยู่บ้านศรีสวัสดิ์นี่แหละค่ะ ร้านค้าพ่อสมแม่หวังค่ะ
สมหวังทุกอย่างมาที่นี่สมหวังทุกอย่างค่ะ
นั่ง นั่งแมมเป็นผู้ล่างค่ะพี่น้องล่างไงพี่น้องเรียบร้อยครับสามารถกินได้เลยค่ะพี่น้อง พิกัดอยู่บ้านศรีสวัสดิ์ค่ะมีจำนวนจำกัดเก้อค่ะพี่น้องเด้อ สิบบาทเศร้าบาทกินได้ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย